นี่คือยายสมพร หญิงสูงวัยธรรมดาที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆ ในชุมชนเงียบสงบ เธอเป็นคนยิ้มง่าย ใจดี และมักจะดูแลทุกคนรอบตัวด้วยหัวใจที่อ่อนโยน บ่ายวันธรรมดาในบ้านเงียบๆ ยายสมพรนั่งเล่นโทรศัพท์ เลื่อนฟีดไปเรื่อยๆ ข่าว คลิปตลก โฆษณาผ่านตาอย่างไร้ความหมาย จนกระทั่งไลฟ์สดจากเพจ coachwanchai ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เสียงที่พูดถึงกฎแห่งการดึงดูด และพลังจิตใต้สำนึกทำให้เธอหยุดเลื่อน ห้องทั้งห้องเงียบลง เหลือเพียงเสียงจากไลฟ์ที่สะกดใจ ยายเงยหน้ามองจอด้วยความสนใจ แววตาเปลี่ยน เป็นความสงสัยที่ปนด้วยศรัทธาเล็กๆ หลังไลฟ์จบ ยายยังคงเปิดดูเพจต่อ กดเข้าไปที่แนะนำหนังสือของ coachwanchai และตัดสินใจกดสั่งซื้อหลายเล่ม รวมถึงเล่มที่ชื่อว่า Magic of Faith วันรุ่งขึ้น กล่องพัสดุถูกส่งมาถึงบ้าน ยายสมพรแกะกล่องช้าๆ และหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา ความรู้สึกเงียบๆแผ่วเบาเกิดขึ้นในใจ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า เธอนั่งลงแล้วเริ่มอ่านด้วยความตั้งใจ หลายประโยคในหนังสือทำให้เธอหยุดคิด และรู้สึกสะดุดใจกับความหมายที่ซ่อนอยู่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจ ลูกสาวกลับมาบ้าน เห็นแม่กำลังอ่านหนังสือก็บ่นไม่พอใจ หลานชายส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อถือ หนังสือบนโต๊ะถูกดันไปด้านข้าง เหมือนไม่มีความหมายใด ๆ แต่ยายยังคงยิ้มเงียบๆ แววตาเต็มไปด้วยความหวัง แม้จะไม่มีใครเห็นด้วย วันแล้ววันเล่า ยายเริ่มต้นเช้าใหม่ด้วยการเขียนสมุดบันทึกคำขอบคุณ รดน้ำต้นไม้ ทำอาหาร และเปิดเสียง coachwanchai ในโทรศัพท์ สิ่งที่เธอทำดูธรรมดา แต่กลับค่อยๆ เปลี่ยนบรรยากาศในบ้านอย่างช้าๆ ลูกสาวได้รับข่าวดีเรื่องงานที่ไม่คาดคิด หลานชายสอบได้คะแนนดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ทั้งคู่เริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลง แม้จะยังไม่ยอมรับก็ตาม ตอนเย็น ครอบครัวนั่งกินข้าวด้วยกัน ความเงียบที่เคยอึดอัด กลับกลายเป็นรอยยิ้มเล็กๆ ที่แทรกอยู่ หนังสือ Magic of Faith วางอยู่บนโต๊ะ ข้างสมุดบันทึกคำขอบคุณที่เขียนเต็มหน้า บางครั้ง แค่เปิดใจหยุดฟัง ศรัทธาก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ขอบคุณ ยายสมพร ขอบคุณหนังสือ Magic of Faith ที่ทำให้เราได้เห็นพลังของศรัทธา และการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน และหากใครมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อยากแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ ก็สามารถส่งมาแชร์กับเราได้ แล้วเรื่องราวในคลิปต่อไปจะเป็นของใครนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ